Les déterminants.
Les déterminants คืออะไรนะคะ ก็คือปัจจัยกำหนดนะคะ ก็คือเป็นคำนำหน้าคำนามต่างๆ นั่นเองนะคะ ติดตามคำนามว่าเป็นคำนามเพศหญิงหรือคำนามเพศชาย เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นั่นเองนะคะ เราจะสามารถแบ่งได้ประมาณ 6 ประเภทนะคะ
L'article indéfini.
L'article indéfini นะคะ ก็คือคำนำหน้าคำนามที่ไม่เฉพาะเจาะจงนั่นเองนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่อง l'article indéfini นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist ของเรานะคะ เรามี playlist รวมคำนำหน้าคำนามไว้นะคะ เราจะอธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวกับคำนำหน้าคำนามต่างๆไว้นะคะ อันนี้จะประกอบไปด้วย
Un, une, des.
Un, une, des นั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น
Un stylo.
Un stylo ปากกาแท่งหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าแท่งไหนนั่นเองนะคะ ไม่เจาะจงนะคะ
Des téléphones.
Des téléphones téléphone นะคะ ก็คือโทรศัพท์หลายเครื่องนะคะ ไม่รู้ว่าเครื่องไหนบ้างนะคะ 2 นะคะ
L'article défini.
L'article défini นะคะ ก็คือคำนำหน้าคำนามที่เฉพาะเจาะจงนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ใน playlist รวมคำนำหน้าคำนามนะคะ จะประกอบไปด้วย
Le, la, L apostrophe, les.
Le, la, L apostrophe และ les นะคะ ตัวอย่างเช่น
Le sac.
Le sac ก็คือกระเป๋าใบนี้นะคะ เจาะจงว่าเป็นใบนี้นั่นเองนะคะ
La voiture.
La voiture ก็คือรถคันนี้เจาะจงว่าเป็นคันไหนนั่นเองนะคะ
Les adjectifs possessifs.
Les adjectifs possessifs นะคะ ก็คือคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ดูรายละเอียดได้ใน playlist รวมคำนำหน้าคำนามนะคะ จะประกอบไปด้วย
Mon, ton, son, ma, ta, sa, notre, votre, leur.
Mon, ton, son, ma, ta, sa, notre, votre, leur นั่นเองนะคะสำหรับที่เป็นเอกพจน์นะคะสำหรับที่เป็นพหูพจน์ก็จะมี
Mes, tes, ses, nos, vos, leurs.
Mes, tes, ses, nos, vos, leurs นั่นเองนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ
Mon chapeau.
Mon chapeau หมวกของฉัน
Ta voiture.
Ta voiture รถของเธอนั่นเองนะคะ อาซีนะคะ
Les adjectifs démonstratifs.
Des adjectifs démonstratifs นะคะ ก็คือคำบ่งชี้นั่นเองนะคะ เช่นกันนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ใน playlist รวมคำนำหน้าคำนามนะคะ จะประกอบไปด้วย
Ce, cette, cette, ces.
Ce cette cette ces นั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น
Ce chat.
Ce chat ก็คือแมวตัวนี้นั่นเองนะคะ เจาะจงว่าเป็นแมวตัวนี้นะคะ
Cette semaine.
Cette semaine อาทิตย์นี้นั่นเองนะคะ และก็ 5 นะคะ
Déterminant interrogatif.
Déterminant interrogatif นะคะ ก็คือตัวกำหนดคำถามนั่นเองนะคะ จะประกอบไปด้วย
Quel, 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 quel.
Quel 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 quels นะคะ ก็คือ quels ทั้ง 4 นะคะ เหมือนเดิมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในรวมคำนำหน้าคำนามใน playlist ของเราได้นะคะ ตัวอย่างเช่น
Quelle heure est-il?
Quelle heure est-il เวลาเท่าไหร่แล้วนะคะ
Quel temps fait-il?
Quel temps fait-il นะคะ อากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ และ 6 นะคะ
Déterminants indéfinis.
Déterminants indéfinis นะคะ ก็คือปัจจัยกำหนดที่ไม่เฉพาะเจาะจงนั่นเองนะคะ จะประกอบไปด้วย
Aucun, aucune, chaque.
Aucun aucune chaque นะคะ
Beaucoup de, combien de.
Beaucoup de combien de
Tout, toutes, tout, toutes.
Tout toutes tout toutes นั่นเองนะคะเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำรายละเอียดให้ในวิดีโอถัดไปนะคะ ตัวอย่างเช่น
Aucune idée.
Aucune idée ไม่มีความคิดเห็นเลยค่ะ
Combien de temps?
Combien de temps นานแค่ไหน
Toute la journée.
Toute la journée ทั้งวันเลยนะคะ
Tous les jours.
Tous les jours ทุกๆวันเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ทั้ง 6 อย่างนะคะก็จะเป็น les déterminants นั่นเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ Merci au revoir.
Merci, au revoir.